โหหน้าบ้านเลย
ใช่ค่ะรถจอดอยู่ตรงนี้ค่ะ
เหตุเกิดตั้งแต่วันไหนครับเล่าให้ฟัง
เหตุเกิดเมื่อตอนคืนวันที่สองอะค่ะหัวตอนตอนตีสอง
ครับ ครับ
ค่ะ จอดรถไว้ตรงนี้ค่ะ
หน้าบ้านเลย
หน้าบ้านเลยใช่ค่ะ
ครับ แล้วคนร้ายมาไงลักษณะมายังไง
คนร้ายขี่ขับรถลงมาเวียนมาดูรอบหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็ อ่ารอบที่สองก็คือเข้ามาอีก หมาไม่เห่า
ถ้าอย่างนี้
มากี่คนนะครับพี่คนร้าย
มาสองคนค่ะ
สองคน
ค่ะ
เราเห็นไหมครับ ตอนที่เขาเกิดเหตุก่อเหตุ
ไม่ไม่เห็นค่ะ ตอนที่เขาก่อเหตุไม่เห็นค่ะ
เรามารู้ตอนไหนครับ
มารู้ตอนตีสามค่ะ จะลุกขึ้นมาเอาที่ชาร์จแบตใต้เบาะ
ครับ
ค่ะ
พอลุกขึ้นมาแล้วไงต่อครับ
ก็ลุกขึ้นมาก็รถหายเลยค่ะ
หายไปแล้วไม่เจอแล้ว
ไม่เจอแล้วค่ะ
แล้วจากเราไปแจ้งความแล้วเป็นยังไงต่อ ดูกล้องเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดูกล้อง ก็รู้สึกว่าโจรจะออกไปทางข้างโรงเรียนนะคะ
คนร้ายกี่คนนะครับ
คนร้ายสองคนค่ะ
ถีบรถเราออกไปครับ หรือขี่ออกไปเลย
ถีบรถออกไปค่ะ รถใช้รีโมท
อ๋อ รถใช้รีโมทด้วย
ใช่ค่ะ รถเป็นระบบรีโมท
รถยังป้ายแดงอยู่
ป้ายแดงอยู่ค่ะ
ผ่อนอยู่ไหมครับ
ผ่อนอยู่ค่ะ
เหลืออีกเยอะไหมเนี่ย กี่
รถเพิ่งซื้อได้ห้าวันเองค่ะ
ห้าวัน
ค่ะ
รู้สึกไงครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รู้สึกเสียใจค่ะ อยากให้ตำรวจมาช่วยติดตามข่าวอะค่ะ ติดตามเรื่องอะค่ะ
ก่อนหน้านี้เรารู้ไหมครับว่ามันมีรถหายบ่อยมาก
อ๋อ ไม่ไม่ทราบเลยค่ะ ไม่ทราบว่ามีรถหายในละแวกนี้ค่ะ
ตอนเราจอดเราล็อกคอไว้ไหมครับ
อ่า จอดอยู่ในบ้านพอดีเพิ่งกลับมาจากข้างนอกค่ะ แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็ไม่ได้ล็อกคอ
จอจอดไว้นานไหมครับก่อนที่จะหาย
คิดว่า จอดไว้ตอนตั้งแต่เข้าบ้านมาช่วงประมาณสองทุ่มอะค่ะ
อ๋อ ก็หลายชั่วโมงอยู่
ใช่ค่ะ หลายหลายชั่วโมงอยู่
ปกติมีเกิดเหตุของทรัพย์สินหายบ้างไหมครับตรงนี้
ในซอยนี้ไม่มีหายเลยค่ะ
ไม่เคยมี
ค่ะ ไม่เคย ไม่เคยมีของหายอะรถตรงนู้นจอดตั้งหลายคันน่ะ บ้านน้องอะค่ะ หน้าปากซอยเนี่ย ก็ไม่หาย โค้ดกันเดี๋ยวเผื่อมันไปเห็นโค้ด
ตอนนี้ก็คืออยู่แต่รีโมท
หนูหันทางเปลี่ยนไหม
ราคาเท่าไหร่พี่รถคันเนี้ย
คันนี้ราคาอยู่ถ้าผ่อนอยู่ตกแปดหมื่นนะคะ
แปดหมื่น
ใช่ค่ะแปดหมื่นกว่า
ผ่อนไปกี่งวดแล้ว
รถเพิ่งออกได้ห้าวันเองค่ะ
ดาวยังไม่ได้ผ่อนเลย
ดาวยังไม่ได้ผ่อนเลยค่ะ
เนี่ยสีสว่าง ชัดสุดแล้ว คลิกแม็กเอ้ย โอ้ย มันตรงที่เข้ากด
ดูใจ เห็นไหมลูก เนี่ยเห็นไหมมันจะไปพักอยู่ตรงนั้นอ่ะ อืมไม่พักก็มันขี่ไปต่อมันขี่ไว้ฝั่งนู้น
ก็อยากรู้ไอ้แสงฟ้าๆนั่นร้านไหน เห็นปะ
ไอ้ถึง
อันนั้นอันนั้นหน้าโรงงานเจ๊
โรงงานไอ้ก๊อฟไง โรงงานรถก๊อฟอ่ะ
เนี่ยแล้ว
สงสัยยามกูจะยามจะหลับ
แล้วมันก็มอง